เฮ้ยเจ้าหมีน้อยเจ้าจะไปไหนอ่ะ
จะไปเล่นเกมกับเพื่อน
แล้วเจ้าอ่านหนังสือหรือดูคลิปที่มีประโยชน์แล้วหรือยัง
ค่อยกลับมาอ่านทีหลังก็ได้ไว้ดูทีหลังดีกว่า
ไม่ได้เจ้าต้องอ่านเสียก่อน
ฉันจะไปปีศาจอย่างแกอย่ามายุ่งนะ
นี่แน่งั้นกลายเป็นกาวไปซะเรียนเสร็จค่อยมาเล่นกับเพื่อน
โอ้ยโอ้ยยอมเรียนแล้วก็ได้
ครูจับฉ่ายครูจับฉ่ายอยู่ไหนอะ มารับเด็กไปเรียนหน่อยสิ
ค่อยๆคุยกันก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับครูจับฉ่ายอีกแล้วนะครับโดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อจากเรื่องเศษส่วนที่เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการบวกลบเศษส่วน ซึ่งการบวกลบเศษส่วนนั้นมีอะไรกันบ้างรีบไปเรียนกันเลยดีกว่าก่อนที่เจ้าหมีน้อยจะกลายเป็นกาวไปตลอดชีวิตไปเลย let's go สวัสดีครับน้องๆหนูๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในเรื่องของเศษส่วนโดยวันนี้ครูจับฉ่ายจะมาสอนเรื่องของการบวกลบเศษส่วนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูบทเรียนกันเลยครับในขั้นแรกนี้ครูจับฉ่ายจะเขียนประโยคสัญลักษณ์มาก่อนนะครับ2แบบเพื่อให้น้องๆหนูๆได้สังเกตว่ามันมีส่วนใดบ้างที่แตกต่างกันแบบที่1เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ ประโยคสัญลักษณ์ที่2เศษ4ส่วน5บวกเศษ4ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ อย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้ายังทำไม่เป็นอันนี้คุณครูให้สังเกตก่อนว่ามันมีสิ่งใดบ้างที่แตกต่างกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วครับสิ่งที่แตกต่างกันคือในประโยคสัญลักษณ์ที่1นั้นจะมีส่วนที่เท่ากันส่วนในประโยคสัญลักษณ์ที่2นั้นส่วนจะไม่เท่ากันโดย ในขั้นแรกนี้ครูจับฉ่ายจะสอนว่าการบวกลบเศษส่วนนั้นจะมีอยู่2แบบก็คือแบบที่มีส่วนเท่ากันและแบบที่มีส่วนไม่เท่ากันโดยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันก่อนนะครับน้องๆเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการบวกลบที่มีส่วนเท่ากันก่อนเอาทำยังไงไปดูกันเลยตัวอย่างที่1 1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ ไม่ยากเลยนะครับน้องๆหนูๆการบวกลบที่มีส่วนเท่ากันนั้นนะครับเราเวลาบวกลบเศษส่วนเราจะไม่เอาส่วนมาบวกกันนะครับถ้าเราเห็นส่วนเท่ากันแล้วให้เรามาเขียนเศษส่วนไว้ก่อนเลยซึ่งในที่นี้ส่วนคืออะไรครับ ส่วนคือ2ให้เรามาเขียน2ไว้เพราะมีส่วนที่เท่ากันนั่นคือส่วน2จากนั้นให้เรานำเศษมาบวกกันซึ่งในที่นี้ก็คือเศษ1กับเศษ1 1บวก1ก็จะเท่ากับ2ถูกต้องครับคำตอบของข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษ2ส่วน2น้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมเศษ2ส่วน2มันสามารถเขียนในรูปไหนได้ ถูกต้องครับเศษ2ส่วน2ก็จะเท่ากับ1นั่นเองก็ได้สอนไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ2หาร2นะครับต่อไปตัวอย่างต่อไปนะ เศษ4ส่วน6บวกเศษ1ส่วน6เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ ตัวส่วนเราจะไม่นำมาบวกกัน เมื่อส่วนมีเท่ากันแล้วเราก็เอามาเลยส่วน6นะครับหลังจากนั้นให้เรานำตัวเศษมาบวกกัน ซึ่งในข้อนี้ตัวแรกคือเศษ4ตัวที่2คือเศษ1ก็จะได้เท่ากับ4บวก1 4บวก1เป็นเท่าไหร่ครับน้องๆ ถูกต้องแล้วครับ4บวก1เท่ากับ5เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษ5ส่วน6นั่นเอง ฮะอะไรนะ ยังไม่เข้าใจเหรอโอเคเดี๋ยวให้เพิ่มอีกหนึ่งข้อนะครับข้อนี้ครูจับฉ่ายจะยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการลบนะครับเป็น15ส่วน20ลบกับ เศษ3ส่วน20เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เหมือนเดิมครับเราจะไม่เอาตัวส่วนมาดำเนินการกันใดๆทั้งนั้น โดยเราก็จะเขียนส่วนไว้แล้วส่วนเป็นส่วน20นั่นเองหลังจากนั้นให้เรานำตัวเศษมาลบกันตามเครื่องหมายนี้เลยนี่คือเครื่องหมายลบนะครับ ก็จะเป็น15ลบ315ลบ3ได้เท่าไหร่เอ่ยเรามาลองคิดนะครับ3ก็อยู่หลักหน่วย5ก็อยู่หลักหน่วย โยงใส่กันเลย5ลบ3เหลือ2ต่อไป1ที่อยู่ในหลัก10ฝั่งนี้ไม่มีให้ลบเลยที่เป็นหลัก10เราก็จะ ชัก1ลงมาก็จะกลายเป็น12นะครับข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือเศษ12ส่วน20นั่นเองเป็นไงล่ะครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับงั้นเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า
ไปทำแบบฝึกหัดกันเถอะ
เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยเดี๋ยวจะลองทำสัก3ข้อก็พอนะครับข้อแรกว่ากันเลยเศษ7ส่วน14บวกเศษ6ส่วน14จะเท่ากับเท่าไหร่เหมือนเดิมครับมาดูที่ตัวส่วนส่วนเท่ากับ14เราก็จะเขียนส่วน14ไว้7บวก6เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องๆติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องครับ7บวก6เท่ากับ13เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ13ส่วน20นั่นเอง ความจริงต้องเป็นส่วน 14 นะครับครูขอโทษ ต่อไปเศษ9ส่วน11บวกเศษ1ส่วน11อ้าวเราเริ่มชำนาญแล้วไม่ยากแล้ว9บวก1เป็น10เลยนะครับเพราะเรามีส่วนที่เท่ากันแล้วเราก็บวกกันเลยแต่อย่าลืมเขียนส่วนให้ด้วยส่วนในข้อนี้ก็เท่ากับ11นะครับ นี่คือคำตอบก็จะกับเศษ10ส่วน11ต่อไปข้อสุดท้ายเศษ8ส่วน16บวกเศษ8ส่วน16โอ้คิดไวๆไม่ยากเลยนะครับมีส่วนเขียนส่วนก่อนส่วน16 8บวก8ก็จะได้เท่ากับ16ถูกต้องแล้วครับเก่งมากเลย
ก็เก่งอะครับ
ทีนี้ ข้อสังเกตครับ เศษและส่วนมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น16ส่วน16สามารถแปลงร่างได้กลายเป็น1นั่นเองโอ้ยเก่งมากเลยครับน้องๆหนูๆ
เย้ๆได้ไปเล่นเกมแล้ว
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะสอนเฉพาะการบวกลบเศษส่วนที่มี ส่วนเท่ากัน เดี๋ยวการบวกลบเศษส่วนที่มีส่วนไม่เท่ากันไว้เรียนต่อในคลิปหน้านะครับแต่วันนี้คลิปนี้ให้น้องๆหนูๆพอแค่นี้ก่อนเราจะได้ไปเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานกันเนาะอีฉันระเบื่อเสียงตัวเองเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับน้องๆสำหรับการบวกลบเศษส่วนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อในคลิปหน้าเรื่องของการบวกลบเศษส่วนโดยมีส่วนไม่เท่ากันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจ้าหมีน้อยของเราจะได้ไปเล่นกับเขาสักที สวัสดีครับ